นิศรีครับนายกเทศมนตรีเมืองป่าตองครับ
คู่ที่สองของรายการครับ YACINE VS SUREN นักชกจากสิงคโปร์นะครับเมื่อเช้านี้ชั่งน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบหกปอนด์เท่ากันครับส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าต่อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด อายุยี่สิบสามต่ออายุยี่สิบสี่นะครับ สิบแปดไฟต์ชนะสิบหก แพ้สองครับ ส่วนสุเรนนั้นสิบสองไฟต์ชนะเก้าแพ้สามนะครับ ยาซีนหรือว่าห่วงโซ่นะครับ
อืม
ชื่อเดิมแกชื่อยาซีน
ถูกต้องครับ
แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นห่วงโซ่
ครับ
แล้วก็เปลี่ยนกลับมาเป็นยาซีน
มาแกบอกว่ายาซีนก็ได้ห่วงโซ่ก็ได้ครับ <laughs> แล้วแต่เขาจะเขียนยังไง
อ่ะ
แก
คือยาซีนก็ดีห่วงโซ่ก็ได้
อ่าแกไม่เรื่องมาก
ไม่เรื่องมาก
ขุนเข่าตุ้งติ้ง
ตุ้งติ้ง
<laughs> ไปเรื่อยๆมาเรียงๆครับ
เป็นมวยที่ดูแล้วเหมือนเหมือน เหมือนไม่เก่งแต่เก่งนะครับยาซีนเนี่ยผมผมชื่นชมนะครับเป็นมวยที่ใจนี่เกินร้อย แล้วก็ถ้าเอาแกไม่ลงจริงๆเนี่ยเดี๋ยวก็แกก็ฟื้น
<laughs> แพ้แกยากนะฮะ
อ่าเอาชนะแกยาก
เอาละครับแล้วก็ขอกราบเรียนเชิญครับคุณสนกรกี่สิ้นนะครับ รองนายกเทศมนตรีเมืองป่าตองครับมอบของที่ระลึก ให้กับนักมวยครับ เอาละครับแล้วก็ดีครับต้องขอขอบคุณครับ คุณสนกรกี่สิ้น รองนายกเทศมนตรีเมืองป่าตองครับ ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับ
ฝากย้ำกันสักครั้งนะครับสำหรับ สนามมวยป่าตองภายใต้การบริหารงานของดรชัยนันท์สุทธิกุลเรามีมวยด้วยกันห้าวันนะครับ วันจันทร์นั้นเป็น คิวของศึก พี เค วัน Monday Night วันอังคาร Tuesday Night พฤหัสบดีป่าตอง Fight Night ช่องห้าถ่ายทอดสดแล้วก็ปิดท้ายที่วันเสาร์ Saturday Night ส่วนวันอาทิตย์นั้นเป็นป่าตองคอนแบทมวย เอ็ม เอ็ม เอ บวก kickboxing แล้วก็บวกมวยไทยนะครับ ก็ต้องบอกว่ามีห้าวันด้วยกันเว้นเพียงแค่วันพุธกับวันศุกร์นะครับ
ตอนนี้นี่ต้องบอกว่าโอ้โหครับ
อ่า อ่า
นี่
ยังเหลือเวลาสองวัน <laughs> จะครบ <laughs> จะครบเจ็ดวันต่อสัปดาห์
เอา เต็มเต็มไปเลยพี่ครับอ่า
อ่า
เอา มาดูบนเวทีครับ
อือหื สุเรนจากสิงคโปร์นั้นเขาว่ากันว่าเป็นมวยที่อาวุธหนักอาวุธคมนะครับ
อืม
อ่า
แล้วแต่ว่าหน้าตาแกออกไปทางอินเดียนะพี่อ้นนะ
โอ้ อ่า ตอนแรก
คือน่าจะมีเชื้อเชื้อสายเชื้อสายเพราะชื่อ
น่าจะมีเชื้อ เพราะ เพราะสิงคโปร์จริงๆแล้วต้องบอกว่าเป็นประเทศที่หลากหลายชาติพันธุ์
อืมครับผม
นะครับ จีน มุสลิมอะไรเยอะแยะไปหมดสิงคโปร์นะครับ
อืมครับผม
คือถ้าพูดถึงสิงคโปร์นี่ก็ มี มาเลเชื้อสายมาเลเซียพวกอะไรอย่างเงี้ยอยู่อยู่เยอะเหมือนกัน
อืมใช่ครับ อ่าถ้าพูดถึงดูหน้าตาเนี่ยมัน นึกว่าเป็นอินเดียนะ
อ่าน่าจะมาจากฝั่งโน้นนะครับ
ใช่ครับ
อ่า
แล้วชื่อแกก็ออก สุเรนอืม
อ่าโอ้โห พยายามจะเล่นงานยาซีนด้วยหมัดแล้วก็ลูกตัดล่างนะครับ อ่า
โดนก่อนนะครับยาซีนนี่ขาประจำครับโดนก่อนอยู่แล้วครับ
อ่าไม่เจ็บ
<laughs> ไม่เจ็บไม่จำ
ไม่เอาไม่จับไม่เอาคืน ไม่เจ็บไม่เอาคืน
<laughs> ใช่
อ่า
บอกไม่เจ็บไม่จำ no pain no gain
อ่า อ่า คือถ้าเจ็บแล้ว ต่อมโมโหจะทำงาน
อืม อืม
สุเรนนั้นมีหมัดดูครับพยายามจะสาวหมัดหนึ่งสองแล้วลงล่างนะครับ นี่ครับ
อืม
จุดดีของมวยต่างชาติออกมาปั๊บเนี่ยเขาเร่งทันที
ถูกต้องครับอืม ไม่ต้องรอช้าครับ ไม่ต้องมาดูหนึ่งดูเชิงสองติดชึ่งไม่มีอ่ะมาถึงก็
อ่า
วอร์มมาจากข้างล่าง
อ่า
อาศัยซ้อมมาดี
คือคือ คือต้องพร้อมที่จะทำการแข่งขันนะครับ พยายามฟันศอกแล้วครับสุเรนเมื่อกี้นี่ ยาซีนแกประเภทอย่างนี้เนี่ยเหมือนสนต้องลม นะ อ่า
เขาบอกว่าใครเชียร์ยาซีนนี่ต้องทำใจ
ต้องทำใจครับ
ครับผม
ประเภทโดนโอนไปเอ็นมาแต่เวลาแกเอาคืนเนี่ยอย่าอย่าช็อตอย่าหยุดให้เห็นนะครับ
อืม อืมเออ ใช่ครับ
คือถ้าหยุดหายใจเมื่อไหร่แล้วโดนเมื่อนั้นแหละ
อืมประเภทในในแกเหนียวแน่นหนึบ
นี่ครับ อ่า ลูกชายของคุณเขายากันยุงยอดนภาลุงทัพฟ้า
อืม
อือหือแข้งซ้าย สุเรนกระแทกหมัดเย็บซ้ายโอ้โหเจอ เอาแล้วครับเริ่มรับ อือหือพยายามจะ ใช้หมัดแล้วครับสุเรนปักด้วยศอกครับ ยาซีนล็อกใน
โอ้โหครับ แม่แกมีศอกที่น่ากลัวนะครับสุเรน
อ้าวอ้าวพอจับในนี่สุเรนแกจับได้ดีเหมือนกันครับ อือหือพยายาม
อืม แกแกดูศึกษานะผมว่าแกศึกษาการชกของห่วงโซ่หรือว่าไทยยาซีนมา
อ่า อ่า มาดูภาพช้าๆนะครับจังหวะเกี่ยวและตัดล่างของสุเลนครับ อ่า แล้วเสยอัปเปอร์คัตทิ้งด้วยหมัดขวา หลอกในพยายามจะปักด้วยศอกขวาแล้วครับยาซีนเสียบด้วยเข่าขวาคืนเจอเข่าขวาสวนครับแล้วนี่ครับจังหวะเสยอัปเปอร์คัตไม่โดนนะครับแล้วปักด้วยศอกขวานี่ครับ
เอาละครับสำหรับมวยคู่ต่อไปครับเป็นการชิงแชมป์ป่าตองไฟท์ไนท์ในพิกัดหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ครับ โดยมี เลขาธิการสมาคมกีฬาจังหวัดภูเก็ตครับคุณวารินบาวทองครับ เป็นถือคนถือเข็มขัดแชมเปี้ยนเป็นการเจอกันระหว่างนักชกจากแอลจีเรียครับเจอกับนักชกจากลิทัวเนีย And ladies and gentlemen, and the next competition with the championship Patong Fight Night is weight one hundred fifteen pounds between the warrior from Algeria and the warrior from Lithuania.
รายชื่อผู้ร่วมสนับสนุนและก็สารสร้างความยิ่งใหญ่ของศึกภูเก็ตมวยไทย สองพันยี่สิบห้า สปอร์ตซิตี้นะครับไม่ว่าจะเป็น คุณธรรมวัฒน์วงเจริญยศนายกสมาคมกีฬาจังหวัดภูเก็ต คุณธนาวุฒิเพชระนะครับผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยประจำจังหวัดภูเก็ตคุณวารินขาวทองคุณเฉลิมศักดิ์มณีศรีคุณลลิตามณีศรีคุณสนกรกี้สิ้นคุณอาวุธหนูเซ็ต คุณจิรนันท์ทำดีคุณวีรวิทย์เครือสมบัติและคุณกฤษดาโออิน โอ้แล้วก็คุณสุพัฒนชัยเพชรคงคุณวิโรจน์คงเพชร คุณ ฟาริชาติ นำชัยเจนกิจครับอ่ะว่ากันต่อ ยกที่สองเกมเริ่มเข้มข้นขึ้นครับแม่ต้องบอกว่าเข้มข้นตั้งแต่ยกแรกแล้วครับเพราะสุเลนนั้นแกเดินครับ อ่าเอาละครับยกนี้ยาซีนเดินบ้าง เสียบด้วยซ้ายตีด้วยขวา
เอาละครับแบบนี้ก็ต้องบอกว่า วัดกันที่การยืนระยะแหละครับ
คือต้นๆถ้าเอายาซีนไม่ลงนี่ต้องอยู่ที่แรงปลายแล้วว่าคุณจะยืนระยะอย่างไรครับ ยาซีนเดินหน้าวางแข้งซ้าย สุเลนพยายามจะทิ้งด้วยหมัดขวาเจอหมัดซ้ายของยาซีนเกต พุ่งเข้ามาต่อยดื้อๆเลยครับยาซีน อือหือดูครับทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสองแล้วเติมด้วยแข้งซ้าย ตีด้วยเข่าขวาครับยาซีน อือหือ
อ่าครับขยับเจอทีบครับ อืม อ่าเล่นฐานล่าง โอ้โหครับ เริ่มมีโต้มีเถียงเหมือนกันครับยาซีนครับ แต่ว่า ศอกของทางด้านสุเรนเนี่ยน่ากลัวครับ
ดูครับแกกดแขนแล้วตีเลยครับยาซีน คือยาซีนนี่เป็นมวยที่ อย่างที่เอฟบอกครับลุ้นแกนี่ลุ้นเหนื่อยแต่แกก็ไปเรื่อยๆ นะครับ แต่พออย่าอ่อนให้เห็นนะครับอ่อนให้เห็นนี่แกมาเป็นชุดเลย
อืม และเป็นมวยฟอร์มสดด้วยครับอืม
อ่า
แม่ไฟที่ผ่านมานี่หมดสี่ยกนี่ ทีมงานเคเปิดกระโหลกว่าแม่ทำไมไปเรื่อยๆยกห้าแกบาเร่งผ่านเลยพี่อ้น
อ่าใช่ครับ
<laughs>
เอาละครับศอกซ้ายของยาซีนกระแทกมาเย็บซ้ายแล้ววางแข้ง อือหือสุเรนพยายามจะฟันด้วยศอกขวาจังหวะวางแข้งขวาเกี่ยวได้แล้วพยายามจะคืนครับยาซีน
มาอ่าวงในใครตีใครครับ อืมสุเรนนี่ล็อกได้ดีล็อกได้สวยได้พี่อ้นนะ
โอ้โห จังหวะเด้งเข่าของแกก็ไม่ธรรมดาครับสุเรน อ่า แล้วลงล่างขยับเข้ามา วางซ้ายคืนแล้วครับยาซีน ยาซีนบอกว่าต่อยกับสุเรนนี่เปลี่ยนมาเป็นยาซีนดีกว่า
อืม
<laughs> ว่าชื่อชื่อ ไปทางฝั่งโน้นเหมือนกัน อ่ะ
เอาละครับมาดูภาพช้าๆครับพยายามจะวางแข้งซ้ายเจอแข้งขวาครับแล้วก็จิ้มหมัด วงในล็อกไปครับยาซีน แต่ว่าวันนี้วงในก็ยังไม่กินสุเรนนะครับ มีโต้ทุกเม็ดโต้ทุกดอกเหมือนกันครับ โอ้โห
อ่าจะบอกว่าอยู่ที่การยืนระยะปลายๆอย่างที่เอฟ พูดอยู่สม่ำเสมอแล้วครับ อ่านี่คือบรรยากาศสดๆที่สนามมวยป่าตองครับ บนถนนสายน้ำเย็นนะครับโดย ดรชัยอนันต์สุทธิกุลครับ โอ้โหวันนี้คุณคุณพ่อขึ้นเป็นพี่เลี้ยงเลยครับ
อ่า อ่าคุณพ่อต้องขึ้นมาลุ้นเองครับ
อ่า
งานหนักงานหนัก
แล้วก็เด่นดันอ่าเพชรดนัย
เพชรได้
เพชรดนัยเจ้าลูกชายของเด่นดนัย
ล่าสุดนี้แจ้งเกิดใช่ไหมวันนั้นอ่ะอ่า
อ่า <laughs> ต่อยกับคู่กับปรับเก่า
อืมวันนั้นแจ้งเกิด
อ่า โอ้โชว์ความสวยเลยวันนั้น
อืม
อ่ะว่ากันต่อครับยกที่สามครับ YACINE เดินหน้าแล้วครับก้าวเข้ามาแล้วเสียบด้วยซ้ายวางซ้ายทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสองแล้ววางแข้งขวาโอ้โหเจอหมัดขวาสวนครับ <laughs>
อืมอ้าวแล้วครับโอ้ยระวังศอกของสุเรนนะครับอืม
อ่าเดือดแน่นอนครับ
อืม
ยี่ห้อยาซีนสุเรนทิ้งด้วยหมัดขวายาซีนล็อกใน ล็อกในตีด้วยเข่าขวาครับ ตีด้วยเข่าซ้ายตีด้วยขวาอ๋อแล้วครับ สุเรนก็พยายามจะโต้เหมือนกัน
อ่าและก็วงในนี่อย่าเหี่ยวให้เห็นนะ อืม อ่าสุเรนนี่อย่าไปเหี่ยวให้เห็นนะ
อ่าขยับเข้ามาครับ วางแข้งขวาสุเรนเกี่ยวได้แต่ยังโต้คืนไม่ถนัดพยายามจะสวนด้วยศอกขวาครับเอฟ
เอาละครับเกาะติดขีดตังหรือเปล่าครับนี่ครับ ล็อกล็อกเหนียวล็อกแน่นครับ
อืม ขยับเข้ามาวางแข้งซ้าย อย่างที่เอฟบอกครับอย่าออกอาการให้เห็นนะครับ อพอออกอาการให้เห็นนี่ยาซีนแกมาเป็นชุดแล้วครับ แต่ศอกขวาของสุเรนนี่แกอันตรายจริงๆนะเอฟ
น่ากลัวนะน่ากลัวนะโดนหลายครั้งแล้วนะครับเพราะยาซีนแกไม่หลบนะแกเอาหัวรับ
<laughs> โอ้โห
นี่
ประเภทหัวแข็ง
อ่าแล้วครับเกาะติดเกาะล็อกเหนียวครับ อ้าวทีคุณผมไม่ว่าครับทีคุณผมไม่ว่าครับ
<laughs> ที่ข้าคุณอย่าโวยโอ้โหแข้งขวาของสุเรนยาซีนบัง บังแล้วขยับ อือหือ อ่าทิ้งด้วยหมัดครับ สุเรน
โอ้โหครับคู่นี้นี่
โอ้โห
มาลุ้นกันอุตลุดครับ
อ่า
นี่ครับสองมือโปร
อ่า ลุ้นให้มวยต่อยกันสนุกแล้วครับพยายามจะลงล่างครับสุเรน
อืม อ่า
YACINE ก้าวเข้ามาโอ้สุเรนพยายามจะฟันด้วยศอกขวายาซีนเกี่ยวได้ตีด้วยซ้ายตีด้วยขวา เออตีด้วยซ้ายแกตีได้ทุกท่าจริงๆ
อ่าเวลาเกาะใดนี่เสียงเชียร์มาเลยครับอืม
โอ้โหแกตีขวาไม่ได้แกเปลี่ยนมาเป็นซ้ายทันที
อ่า อ่าแล้วครับอืม
อ้าว
อ่า เดินจิ้มลำตัวเจอศอกขวาศอกขวาครับ เอาหัวรับเฉยเฉยครับ
ประเภทหัวแข็งครับ
ไม่รู้ร้อนรู้หนาว
ประเภทหัวแข็ง
อ่ อ้าวครับ
โอ้โห สุภาษิตโบราณว่าหัวแข็งนี่ต้องน่าดูนะเอฟ
ดื้อนะดื้อนะ
ดื้อดื้อประเภทหัวแข็งฮะ
เป็นเด็กดื้อครับ
เออเออ และยาซีนแกประเภทนั้นจริงๆครับ โดนเท่าไหร่นี่ไม่มีอาการเลยครับ
อืม
หมดยกครับ
เอาละครับมาดูภาพช้าๆครับในแข้งซ้ายครับยาซีน สุเรนครับเจอหมัดและเจอแข้งอ่ะโดนหมัดสวนเหมือนกันครับ โอ้โหครับนี่สารพัดอาวุธออกกันไม่หยุดครับคู่นี้ครับ โชว์เข้าไปครับศอกขวาครับ ยังไม่แตกครับ เหนียว นี่ครับศอกขวามาเอาหัวรับสบายๆ
นี่ครับท่านผอ.ธนาวุฒิเพชรระ ธนาวุฒิ เพชรระนะครับผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยประจำจังหวัดภูเก็ตครับ ต้องบอกว่าเป็นผอ.ที่เข้าถึงง่าย ครับ มนุษยสัมพันธ์ดี เป็นเพื่อนรุ่นน้องของท่านผอ.สมพรชัย ชัยสงครามนะครับ
ครับผม
ซึ่งปัจจุบันนี้ผอ.สมพรท่านก็เป็นที่ปรึกษาของท่านผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยท่านดร.เอาละครับว่ากันต่อครับยกที่สี่
ดูบนเวทีโอ้โหแกชกทุกอย่างเหมือนกันครับ อืมล็อกมา วงในใครตีใครครับอืมวงในใครตีใครอ้าว อ้าวยาซีนมาแล้วครับมาแล้วยาซีน อืมนี่เด้งครับ เสียบมาครับอืม
โอ้โหเข้าทางตรงหรือเปล่าครับเอฟ
มาแล้วครับก็ต้องบอกว่า ทำยาซีนต้องทำให้อยู่ครับ อ่า
พอสี่ห้านี่เป็นพื้นที่ของแกแหละครับยาซีน
อ่า อ่าดูประเภทกล้าต่อยด้วยครับกล้าจิ้มครับ
คือแกออกไปเรื่อยแหละครับดูครับ นี่ครับหมัดเท้าเข่าศอกโดยเฉพาะเข่านะครับ
เอาเจอแข้งครับ เนี่ยถอยไม่ได้เหมือนกันนะครับยาซีนี่ถอยไม่ได้เอาแข้งซ้าย แม่กระโดดต่อยครับซุปเปอร์แมนพันครับคิดอะไรแกก็ทำอย่างนั้นแหละครับ อ้าวอ้าวจิ้มลำตัวครับสุเรน โอ้โห อ้าวสุเรนเฉือนด้วยศอกครับวงในอ้าว
อ้าวถอดหัวไม่ได้นะถอดหัวไม่ได้นะเออยาซีนเบียดเข้ามาทิ้งด้วยหมัดเติมด้วยแข้ง
อืม อืม
พยายามจะถีบขวาถีบขวาแล้วหลอกเตะก้านคอเฉยเลยครับ
แม่อย่าเหนื่อยให้แกเห็นบอกแล้วครับอย่าเหนื่อยให้แกเห็น อืม
โอ้โห เอาแล้วครับหมัดเจอหมัดแข้งเจอแข้งสุเรนฟันด้วยศอก ยาซีนวางแข้ง ขยับเข้ามาล็อกในตี โอ้โห
โอ้โหนี่ครับกดแล้วตีครับอืม แม่ ขุนเขาตุ้งติ้งครับ สมฉายาเขาแก
โอ้โหฉายานี้ไม่ได้ได้มาเพราะโชคช่วยนะครับ
อืม อ่าครับนี่อ่า
ฉายานี้เอฟตั้งให้ขุนเขาตุ้งติ้งแล้วแกตุ้งติ้งจริงๆครับ
<laughs>
แต่ตุ้งติ้งประเภทมีลำหักลำโคประเภท
แม่ผม
ยังไงอ่ะขยันนะ
ขยัน
เออ
โอ้โห
แล้วดูดิ นี่อ่ะดูดิเอฟกระโดด
นี่ ว้า
ปักศอกเลยครับ
อ้าวตอนนี้หัวนี่บวมเป่งแล้วเหมือนกันครับเป็นลูกมะกรูดไปแล้วครับหัวไปรับอย่างเดียว
เออ เออ โอ้คนหัวแข็งครับ ใครเอาลูกมะกรูดมาติดตรงหน้าผากแกไม่รู้
สุเรนสุเรนฝากลูกมะกรูดเอาไว้ครับ
<laughs> เออแต่ยังไม่แตกครับแค่บวม สุเรนเบียดเข้ามาพยายามจะทิ้งด้วยหมัดข่วาจังหวะหลบหมัดของแกนี่ได้เสียวเลยครับอ่ะโอ้โหศอกโดนแข้งมาหมดยกครับโอ้โหยอดเยี่ยมครับ
นี อ้าว เอาละครับมาดูภาพช้าๆครับ
มาดู โอ้
อืมนี่ศอกขวาครับ
ดู ดูเดือดนะเอฟ
โอ้โหคู่นี้โบนัสมีนี่ตวัดสูงแล้วพี่อ้นโอ้โห
หลอกหลอก
อ่าไม่บ่อยครั้งก็ได้เห็นแกตวัดลูกแบบนี้ครับ
เออ สวยงามนะ
อืมเดี๋ยวนี้อาวุธหลากหลายขึ้นอูแต่ว่าอู้ศอกขวาครับนี่เม็ดนี้ครับบวมเป่งขึ้นมาเลย
อ่า แล้วโอ้โห่
แม
ปกติแล้วจะเป็นซูเปอร์แมนพันแต่นี่กระโดดเข้ามาฟันศอก คล้ายๆกับฤาษีบทยาเหมือนกันนะ
เขาเรียกว่า up able up able <laughs> ต่างชาติชอบครับลูกแบบนี้
อัพแอโบ เขาชอบฝึกนะ
ครับผม
ลูกซูเปอร์แมนพันลูกอัพแอโบ
อืม
แล้วก็ฮิรันม้วนแผ่นดินนี่ชอบนะฝรั่ง แล้วก็ back kick ด้วย
ใช่ใช่ครับ
เขาชอบฝึกนะ
คือถ้าเราไปสอนมวยแบบพื้นๆแบบอ่ายืนทรงเนี่ยมันไม่ได้แล้วครับสมัยใหม่ต้องไปตามยุคตามสมัย
ใช่ ใช่ครับ คือต้องมีวิธีดึงดูดลูกค้า
อ่า ครับผม
อ่ะ ยกสุดท้ายครับ ความมันไม่ได้ท้ายสุดแล้วครับ ยาซีนไทเกอร์มวยไทยกับสุเรน
อ่าอีกสามนาทีที่เหลือครับใครจะได้คว้าแชมป์ครับ
สุเรนนั้นพยายามจะเน้นที่ศอกครับ ดูกับศอกขวาของแกเจอแข้งซ้ายอ้าวแล้วก็สลับเสียบครับ แล้วล็อกใน โอ้แกตีไปเรื่อยครับ ยาซีนสุเรนก็มีโต้เข่าเหมือนกัน
สู้กันสนุกนะว่า เป็นมวยที่ชกกันสนุกเลยเนี่ยรูปแบบนี้อีกแล้วเนี่ยแกตวัดตวัด เดี๋ยวนี้จังหวะฝีมือก็มีนะ
อ่า อ่า
เดี๋ยวนี้จังหวะฝีมือก็ได้นะครับ
พยายามจะลงล่างครับสุเรน ขยับมาทิ้งด้วยหมัดขวา ยาซีนวางแข้งยังไม่โดนขยับมาวางแข้งขวา สุเรนพยายามจะทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสองครับ
ยกนี้ก็พยายามจะเร่งครับสุเรนครับอืม แต่ว่ายาซีนนี่ประเภทเรื่อยๆมาเรียงเรียงอ่ะ อืม อืมคิดอะไรแกออกอย่างนั้นนะครับ
สุเรนเบียดเข้ามาทิ้งด้วยศอกขวาครับ อ่าวางแข้งขวาวางแข้งขวา วางซ้าย
โอ้โหครับ อ้าวครับศอกครับอืม อ่าเอาอย่าไปมั่นใจได้นี่ครับเกาะมาอ้าวเจอหมัดครับ อืม
อ่ารับเยอะไม่เป็นผลดีนะครับต้องบอกว่ารับเยอะไม่เป็นผลดีเอาแล้วครับศอกขวามาเจอแข้งซ้ายแข้งขวา
นี่ครับ อืม แม่แกก็โต้ทุกเม็ดนะดูโทษ ให้อะไรมาผมก็ให้ตอบครับนี่ครับโอ้โห โตคืนครับ ทุกช็อตนะพี่อ้นนะ
โอ้โหแลกกันมันครับ โอ้โหคนละดอกคนละทีเอาหมัดขวามาเจอหมัดขวาสวน
อืม
โอ้เตะมาก็เตะสวนแล้วครับยาซีนถีบมาเกี่ยวเตะทิ้งอ้าวขึ้นมา
อื มอ้าว อ้าว
อ่า
อืม จบหมัดครับจิ้มลำตัวเจอคืนครับ แกปักหลักรอเหมือนกันครับ
โอ้โหโอ้โห
โอ้ยคนละทีโอ้โห
โอ้โห
อ่า
เอา แม่ศอกศอกมีแต่คุณคนเดียวเหรอ
เออโอ้แตกเลยครับโดนของยาซีนครับแม่
แอกเลยครับ ศอกยาซีนโอ้ยเออฟันยาซีนเป็นร้อยแต่ยาซีนฟันมาสวนมาบ้างนี่ได้เลือดเลยครับได้แผลแล้วครับสุเรน โอ้โห
นี่ครับโอ้โห ยาซีนก็เพิ่งนึกได้ว่ามีศอกครับ
โอ้ โห อ้าว แม่ปล่อยเขาฟันมาตั้งนาน โอ้โห อ่า เอามาที่มาสิโอ
โอ้โห
้ย ยอดเยี่ยมครับ แพ้ชนะเป็นเรื่องของกีฬา แต่ทั้งคู่นั้นทำหน้าที่ได้อย่างไม่มีที่ติครับยอดเยี่ยมครับ เป็นกำลังใจให้ผู้แพ้ยินดีกับผู้ชนะนะครับ เพราะสร้างผลงานได้สุดยอดจริงๆครับ โปรโมเตอร์ไปไหนโปรโมเตอร์ไปไหน <laughs> โอ้โหมาดูภาพ ความประทับใจโอ้โหแกฟันศอกขวา อ่า นี่ครับ ไม่รู้ไปโดนต่อมโมโหหรือเปล่าครับยาซีนเมื่อกี้ งัดศอกขึ้นมาสวนเลยครับ ฟันอยู่ได้ฟันแบบจนรำคาญครับนี่ครับศอกสวนเลย นี่ครับ <laughs> นี่ แตกเลย โอ้โห โอ้นี่ครับ อย่างที่ผมเรียนเลยครับ โบนัสแตกเลยครับ โปรโมเตอร์หนุ่มน้อยมันก็จะแจกเลย
Ladies and gentlemen, after five round insertion, and the referees ปรีชาจันเกตโสพลหมายมิและ and วุฒิพัฒน์ชุมขุน give the same score, give the winner forty-nine and forty-eight. The winner by unanimous decision, and the winner and the champion, Red Corner, YACINE Tiger Muay Thai. โอ้โหครับเลือดท่วมจอครับ เอาละครับแล้ว อ่าแล้วก็คุณเฉลิมศักดิ์มณีศรีครับนายกเทศมนตรีเมืองป่าตองครับ ให้เกียรติคาดเข็มขัดแชมเปี้ยนครับ โอ้โหครับ
อ่า